ตามจมูกอยู่ไหนเพชรจมูกอยู่ไหนจมูกจมูกปากอยู่ไหนปากปากหูอยู่ไหนหูหูอยู่ไหนหาอยู่ไหนอุ้ยมีด้วยเขามีกับเขาเหรอปั๊บเนาะภาษาสวีเดนนัหยุดนะ

อัศล like ักษณ์ e gon, k like to, mm, n e u t o kneyuto เอ้อก like ันอ้อนชนเดยคลัพป็นโฟฮิวอัศลักษณ์ k n e u t o kneyuto พี่ลงค้นหานโปรจาสองเมื่อก่ิวอัศลักษณ์ k n e u t o kneyuto ฮิวอัศลักษณ์ k n e u t o kneyuto นี่นินทเห็นยียดอยากกอนอเอ้องชนเดย์เป็นโฟฮิวด์อัศลักษณ์ kneyuto k e y u t o ันไหม